สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษมาตรวจดวงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์กันนะคะ มาดูว่าเดือนนี้จะเจออะไรกันบ้างนะ สำหรับในเดือนนี้นะคะ มาดูดาวประจำตัวก่อนเลย ดาวประจำตัวคือดาวอังคาร โคจรอยู่ในภพสหัชชะ แต่ว่าเป็นการเดินโคจรผิดปกตินะคะ คือเป็นการเดินถอยหลัง สหัชชะเนี่ยก็แปลว่ากลุ่มสังคมคนที่อยู่รอบตัวเรานะคะ อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นญาตินะ หรืออาจจะเป็นกลุ่มสังคมที่เราแบบอยู่แบบหรือสนใจในช่วงนี้นะ คนที่อยู่ข้างตัวเรานั่นเองนะคะ เหมือนมันเป็นโอกาสที่เราจะได้กลับไปอะค่ะ ทำกิจกรรม ไปเจอนะ อาจจะเป็นการเดินทางร่วมกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน มีโอกาสได้แบบว่าพบเจอติดต่อพูดคุย เนื่องจากดาวอังคารดวงนี้ค่ะ เขาแบบเดินถอยหลัง จึงน่าจะเป็นแบบเรื่องของกลุ่มสังคมเก่าๆ กลุ่มสังคมเดิมๆ ที่คุณอาจจะแบบเคยรู้จักกัน เคยแบบว่าทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ เคยแบบว่าสนิทกันอยู่ช่วงเวลาหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นปีที่แล้วก็ได้นะ เพราะดาวอังคารน่ะเคยโคจรมาอยู่ในภพนี้แล้วไง เมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ครั้งเนี้ยกลับมาอีกที เลยมันเหมือนว่าคุณอาจจะห่างหายจากเขาไปนะคะ ด้วยภารกิจในครอบครัวหรือมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ต้องทำนะคะ ก็เลยไม่ได้แบบ ไปเจอเลย สมมุติว่าคุณกำลังแบบอยู่ในกลุ่มกิจกรรมแล้วกันนะคะ เป็นแบบนักฟุตบอลด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ไปไหนไปกันเลยเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ แล้วก็อยู่ดีๆเนี่ย คุณก็แบบหายตัวไป เพราะยุ่งอยู่กับภารกิจเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวของคุณนะคะ ก็เลยไม่ได้ออกไปเตะบอลด้วยกันละ ไม่ได้ไปแบบเจอกันเลยนะ ปกติจะต้องแบบออกไปแบบท่องไปเที่ยวหรือไปทำอะไรด้วยกัน ไม่ได้เจอกัน ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ตอนเนี้ยเดือนเนี้ยนะคะ มีโอกาสนะคะได้เจอคนกลุ่มเนี้ยเดิมๆกลุ่มเนี้ยนะคะ มีอิทธิพลกันกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ดาวอังคารน่ะเขาอยู่แบบในราศีธาตุลมไง แล้วดาวอังคารก็เป็นธาตุลมใช่ไหม เพราะฉะนั้นน่ะ กลุ่มคนเนี้ยนะคะ มักจะเป็นคนที่แบบ มี ความแอคทีฟสูง นะ ลมในธาตุลมนะ เช่นคนกลุ่มนี้ที่คุณรู้จักอะ เขาก็อาจจะเป็นคนที่มีความแอคทีฟ คืออาจจะเป็นนักกีฬานะคะ หรือเป็นคนแบบว่าชอบเดินทาง นะคะ หรือว่าทำงานแบบในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับแบบธาตุลมก็ได้นะ อย่างเช่นพวกแบบ ยานยนต์ เดลิเวอรี่ พวกโลจิสติก อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ คนกลุ่มนี้เหมือนมีอิทธิพลกับคุณนะในเดือนนี้ที่คุณจะต้องเข้าไปสัมพันธ์กันกับเขานะคะ แล้วดาวเจ้าเรือนเนี่ยนะคะ สหัชชะเนี่ยดาวเจ้าเรือนคือดาวพุธใช่ไหม แล้วก็ดาวพุธในเดือนนี้นะคะ โคจร3ราศีเลยนะ คือภพการงานภพลาภะแล้วก็ภพวินาศในช่วงปลายเดือน แต่มองว่านะคะ โคจรเข้าสู่ภพที่ดีมากกว่าภพที่เสียนะคะแสดงว่าการที่คุณเข้าไปหาคนกลุ่มนี้นะที่เป็นเพื่อนเก่าญาติเก่ากลุ่มสังคมเดิมๆของคุณน่ะคนที่คุณเคยไปแบบว่าเจอไปติดต่อมาก่อนน่ะนะคะที่แบบสนิทกันน่ะที่ทำกิจกรรมร่วมกันเมื่อปลายปีที่แล้วอะ มีโอกาสมาทำอะไรบางอย่างร่วมกันอีกนะคะซึ่งเป็นการทำอะไรที่มองว่าเป็นไปในเชิงแบบ ดีสร้างสรรค์นะเพราะว่าดาวพุธกับดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะก็โคจรอยู่ในภพการงานมันเหมือนงานที่เราจะต้องทำด้วยกันมันอาจจะมีเรื่องของ การติดต่อพูดคุยเอกสารสัญญา แบบการทำสื่อ ประชาสัมพันธ์หางานที่มันแบบมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะบางทีอาจจะแบบสมมุติเป็นนักบอลนะไปแข่งแบบ ไปแข่งทัวร์นาเมนต์อะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยทัวร์นาเมนต์ใหม่ๆอะไรอย่างงี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นนักวิ่งเงี้ยโอเคงั้นเราไปแบบว่าลงวิ่งในกิจกรรมอะไรที่มันแบบ work ๆเลิศๆงานเลิศๆแบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วดาวพุธเนี่ยนะคะก็โคจรเนี่ยกัมมะลาภะเนี่ยมันแบบเป็นภพเรือนที่ดีแล้วอยู่กับคู่ดาวที่ดีด้วยนะคะทำให้คนที่คุณเข้าไปเจอในช่วงเนี้ย มักจะเป็นกัลยาณมิตรแล้วกันนะคะหรือแบบว่าชักชวนคุณน่ะไปอยู่ในจุดที่มันมีความสร้างสรรค์ ทำให้เราแบบมีบทบาทนะคะทำให้เรามีความโดดเด่นทำให้เราแบบ มีแรงมีกำลังนะคะหรือต่อยอดสมมุติบางทีเราแบบอยู่ในกลุ่มสังคมที่ดีใช่ไหมคะบางทีเราทำงานอย่างเงี้ยคบเพื่อนดีนะคะเขารู้ว่าเราทำงานธุรกิจนี้ก็มีการแบบ refer นะคะ refer ทำให้เราแบบได้งานได้เงินน่ะได้ผลประโยชน์มากขึ้นเพราะว่าดาวอาทิตย์พุธที่อยู่ในภพการงานเนี่ยมันมีตรีโกณด้วยไงคะตรีโกณเนี่ยไปสัมพันธ์กับภพการเงินกับภพอริใช่ไหมคะแสดงว่าเฮ้ย มีโอกาสทำให้คุณได้เงินแต่ต้องเหนื่อยหน่อยนะเพราะมันมีภพอริด้วยเหนื่อยเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าโอ้โฮแบบทำแบบได้กำไรน้อยนะคะแต่มีไงกำไรน้อยแต่ได้หรือแบบว่าต้องแบบไปทำกิจกรรมที่มันแบบ ไกลมากออกนอกสถานที่นะต้องใช้แรงนิดหนึ่งนะคะต้องใช้แบบ ทักษะนิดหนึ่งต้องใช้ความอดทนนะคะต้องแบบใช้แบบกำลังหน่อยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะคือมันอาจจะมีความแบบว่ายากนะคะในส่วนที่คุณกำลังจะทำแต่พอคุณทำแล้วเนี่ยนะมันก็จะช่วยแบบต่อยอดทำให้เกิดแบบเรื่องรายได้นะคะเรื่องของแบบความมีตัวตนเรื่องของประโยชน์เรื่องของแบบการต่อยอดอะไรต่างๆได้อะไรอย่างเงี้ยนะหรืออาจจะเป็นแบบเรื่องของการแบบ คบหรือพบหรือเจอลูกค้านะเพราะภพปุตตะเนี่ยคือลูกค้านะเขาเป็นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์แต่เป็นดาวอาทิตย์นะคะซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกับเราบางทีเราอาจจะได้เจอแบบลูกค้าหินๆลูกค้าที่แบบมียศมีศักดิ์มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะซึ่งอย่างตัวเราเราเป็นดาวอังคารใช่ไหมคะเราก็จะมีความแบบ ขี้เล่นชอบแซวนะคะไม่ชอบอยู่ในกฎในกรอบในระเบียบบางทีเราเจอลูกค้าที่แบบว่าเป๊ะๆนะคะแบบว่าต้องพินอบพิเทาอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็อาจจะรู้สึกอึดอัดใจได้นะคะบางทีแบบกลุ่มสังคมที่เราไปเจออะนะคะมันช่วยเอื้อเรื่องงานเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินให้กันกับเราแต่เราอาจจะไม่ชอบกลุ่มลูกค้าที่เราเข้าไปเจอเพราะว่าเราอาจจะวางตัวลำบากนะคะมันก็จะมีอารมณ์แบบที่รู้สึกว่ามันก็เหนื่อยนิดหนึ่งนะแต่มองว่าการเหนื่อยในครั้งนี้นะคะมันเป็นเหนื่อยที่แบบว่าดีไงเป็นเหนื่อยที่มันแบบว่าสร้างสรรค์น่ะ ทำให้คุณสามารถต่อยอดนะเรื่องการงานเรื่องของความสำเร็จเรื่องของการเงินมีกิจกรรมอะไรที่ทำแล้วเรารู้สึกว่ามันมีแบบ อาทิตย์คือแสงสว่างอะ มีพลังมีอำนาจมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะเป็นจุดเด่น เพราะฉะนั้นนะคะการเข้าสังคมการไปอยู่ในกลุ่มสังคมในเดือนนี้ สำคัญมากๆต้องเลือกให้ดีนะคะ เลือกแล้วเนี่ยเอื้อในเรื่องทิศทางการทำงานการประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราจะทำนะคะบางทีงานมันไม่อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบโหงานที่ทำกับออฟฟิศอย่างนี้นะมันอาจจะเป็นแบบกิจกรรมอะไรบางอย่างที่เราทำอะแล้วมันช่วยเหมือนแบบเพิ่มมูลค่าเพิ่มความเป็นตัวตนของเราช่วยเอื้อนะคะในแบบว่า ความสำเร็จหรือการต่อยอด ในอนาคตได้แต่ทีเนี้ยดาวพุธอะนะคะเขาจะโคจรเข้าสู่ภพวินาศอันนี้คือไม่ดีแล้วนะตั้งแต่27กุมภาพันธ์แต่มันช่วงปลายเดือนแล้วไงนะคะเลยกลายเป็นว่า ตลอดเดือนน่ะ การเข้ากลุ่มสังคมการไปเจอคนนั้นคนนี้นะคะโดยเฉพาะกลุ่มสังคมเดิมๆที่คุณเคยแบบสนิทชิดเชื้อเนี่ยอันนี้ดีเอื้อคุณเอื้อประโยชน์ดีมากๆเลยนะคะแค่อาจจะต้องระวังในช่วงปลายเดือนก็คือ27กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ยนะคะการเข้าไปอยู่ในกลุ่มสังคมเนี่ยมันอาจจะมีตัวแปรมันอาจจะมีเงื่อนไข ก็คือตัวแปรเนี่ยนะคะถ้าเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มสังคมวินาศแปลว่าเจอกันตามออนไลน์นะเจอกันแบบว่า เมื่อแบบว่าคับขันนะวินาศนะคะเจอกันแบบเฉพาะตอนที่แบบว่างานที่มันต้องมีแบบแก้ปัญหาหรือไปอยู่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นตัวแปรที่ดีแต่ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นแสดงว่ากลุ่มสังคมที่เราเข้าไปเจอเนี่ยนะคะอาจจะทำให้เราเกิดความเสียหายนะคะเรื่องของรายได้นะคะเสียประโยชน์นั่นเองนะคะแต่มันตั้ง27กุมภาพันธ์ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงตลอดเดือนเนี่ยมองว่ากลุ่มสังคม ที่คุณเข้าไปเจอในช่วงนี้เลิศดีนะคะอ่ะพยายามเอาตัวออกไปเจอคนนั้นคนนี้บ้าง ทีนี้ สหัชชะยังเป็นเรื่องของการเดินทางเหมือนกันนะคะการเดินทางเนี่ยนะคะอาจจะเป็นการเดินทางตัวคนเดียวของคุณก็ได้บางทีเราเดินทางไปไหนเนี่ยนะคะก็จะเป็นจุดที่เหมือนแบบเอื้อนะเพราะว่าสหัชชะมาอยู่ในกัมมะ การเดินทางติดต่อเรื่องของงานนะคะ ไปในทิศทางที่ดีนะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้คุณกำลังคิดจะคุยอะไรไหมกับใคร ควรจะแบบว่า เหมือนลงแรงอะอังคารจริงมันเป็นการเคลื่อนไหวนะมันเหมือนควรจะไปเจอด้วยตัวเองอะมากกว่าที่จะเป็นแบบฮัลโหลว่าไงหรือส่งอีเมลนะคะ คิดว่าการไปเจอด้วยตัวเองจะเอื้อประโยชน์มากกว่านะ เราต้องออกไปเจอคนเนี้ยที่เราอยากจะติดต่อเช่นลูกค้าเรา นะคะโปรเจกต์อะไรที่เรากำลังจะทำนะคะต้องไปคุยเองไปติดต่อเองบางทีมันเหนื่อยหน่อยไงขี้เกียจแบบต้องออกไปรถติดแดดร้อนนะคะแล้วก็แบบคุยกันนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากแบบโทรศัพท์ไม่เอานะคะควรจะเดินทางออกไป คุยเจอ ติดต่อ ลงมือทำด้วยตัวเองนะคะติดต่อเสร็จกลับมาต้องส่งเมลต้องทำเอกสารนะควรจะเป็นการเหมือนแบบลงแรงลงมืออะเพราะว่า เมื่อเราจะสำเร็จได้พบการงานอะมันมีอริไง มันจะต้องเหนื่อยมันจะต้องยากมันจะต้องลำบากถ้าแบบง่ายๆแบบอยากจะได้อะไรแล้วแบบฮัลโหลแล้วเสร็จเลยจะไม่ใช่นะคะถ้าเหนื่อยหน่อยลำบากหน่อยเคลื่อนไหวหน่อยนะคะลุยหน่อยแก้หน่อยมีอุปสรรคหน่อยอันเนี้ย จะเป็นสิ่งทำให้คุณได้ประโยชน์ได้คุณนั่นเอง ทีนี้เรื่องงานของคุณน่ะดาวอาทิตย์พุธจะอยู่ในภพการงานเนี่ยนะคะเขาจะอยู่แค่แบบ ช่วงครึ่งเดือนเองนะอย่างดาวพุธน่ะอยู่ถึงแค่วันที่5ดาวอาทิตย์อยู่ถึงแค่วันที่14เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อคุณจะลงมือทำอะไรอ่ะ มันควรจะเริ่มลงมือทำในช่วงครึ่งแรกของเดือน แล้วหลังจากนั้นน่ะเมื่อคุณลงมือทำแล้วอ่ะ ดาวอาทิตย์และพุธเขาจะโคจรเข้าสู่จุดลาภะแปลว่า เราก็แบบรอไงรอแบบความสำเร็จ มันต้องลงแรงก่อนแล้วความสำเร็จถึงจะตามมาอย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่ว่าแบบพอครึ่งเดือนแรกนะคะมันเหมือนมันมีโอกาสมาแล้วคุณขี้เกียจอย่างเงี้ยไม่เอาเหนื่อยไม่อยากไปนะลำบากแบบลูกค้าคนนี้ไม่ค่อยชอบสิ่งนี้ที่เราทำมันโอ๊ยเดี๋ยวก่อนสมมติอยากจะออกกำลังกาย ลงคอร์สไว้ละตั้งใจไว้ละนะคะ เดี๋ยวกลางเดือนเริ่มอันนี้ไม่ได้ละ ไม่ได้แล้วนะคะแสดงว่าจะไม่สำเร็จ ถ้าลงมือทำเลยนะคะเนี่ย 1-4 เนี่ยอยู่ในภพกัมมะเนี่ยมันจะแบบกระตุ้นในช่วงแรกนะคะ มันจะแบบ ยากหน่อยลำบากหน่อยโอ๊ยปวดโอ๊ยเจ็บนะคะแต่พอลงมือทำเสร็จแล้วเนี่ยพอกลางเดือนเป็นต้นไปดวงดาวมันจะเริ่มส่งอิทธิพลในภพลาภะแปลว่าไอ้สิ่งที่เราลงแรงลงมือกัมมะคือการกระทำของเราอะเริ่มผลิดอกออกผล เริ่มต่อยอดได้นะคะ แล้วหลังจากกลางเดือนในภพกัมมะไม่มีดาวแล้วนะเนี่ยมันจะไม่เด่นละถ้าเกิดคุณไปทำอะไรแบบช่วงหลังเนี่ยไม่เด่นละนะคะแล้วกลายเป็นว่าแบบ ไม่เขาเรียกว่าให้คุณไม่เต็มที่แล้วกันนะ อ่ะงานต้องทำครึ่งแรกให้เสร็จนะคะมาดูเงินบ้างนะคะเงินเนี่ยนะคะ คือดาวเจ้าเรือนการเงินดาวศุกร์เนี่ยเดือนนี้เขาโคจรผิดปกติอ่ะ มันสลับไปสลับมาในภพกดุมภะวินาศกดุมภะเนี่ยนะคะสลับไปสลับมาอย่างแบบนี้แสดงว่าเงินของเราอ่ะ ช่วงแรกก่อนนะ ช่วงแรกเงินจากงาน เพราะมันมีตรีโกณ แต่แค่ครึ่งแรกของเดือนเงินจากการทำงานเงินจากการกระทำเงินจากการลงแรงของคุณโอเค แต่ครึ่งหลังของเดือนเนี่ยนะคะ กดุมภะวินาศกดุมภะเนี่ยจะเด่นกว่าละแปลว่าเงินที่ได้จากเรื่องของประกันต่างประเทศ การเป็นที่ปรึกษาเรื่องของเงินที่มาจากความเสียหาย จุดนี้ถึงจะเด่น แต่มัน โคจรผิดปกติ มันเด่นจริงเรื่องนี้นะคะแต่เราอาจจะคาดการลำบากสมมุติว่าปกติคุณทำเงินจากยูทูบอะไรอย่างเงี้ยนะคะปกติได้อยู่แล้วปลายเดือนได้นะ ได้ทุกเดือนกลายเป็นว่าครั้งนี้นะคะ รายได้เนี่ยมันอาจจะมีการสวิงเพราะดาวศุกร์มันเดินผิดปกติไงนะคะ สมมติคุณได้ปกติคุณได้500นะคะมันสวิงไง ทิศทางมันไม่แน่นอนอาจจะเหลือแบบได้จริงแต่อาจจะเหลือแบบครึ่งหนึ่งอะไรอย่างงี้เป็นต้น ส่วนสมมุติว่าคุณได้เงินจากการขายของออนไลน์ปกติไม่เคยได้เลย โอ้ยากมากแต่พอครั้งเนี้ยดาวมันผิดปกติกลับได้ มันแปลกไอ้ดวงดาวที่โคจรเดินผิดปกติแบบนี้มันชอบทำให้เราแบบงงๆว่าความเป็นไปได้กลายเป็นไม่แน่นอนความเป็นไปไม่ได้ มันอาจจะเป็นไปได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะงั้นก็ถ้าเกิดว่าคุณกำลังหารายได้อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับภพวินาศที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังเนี่ยนะคะคุณก็อาจจะลองดูเน้น ไปในกลุ่มที่คุณแบบมักไม่ค่อยได้อะ ลองแบบโฟกัสลงในจุดนั้นโดยเฉพาะในช่วงแบบว่าครึ่งเดือนหลัง เป็นต้นไปนะคะครึ่งเดือนหลังเนี่ย เรื่องการเงินเรื่องในภพวินาศเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นมากๆข้อเสียบ้างนะเพราะว่าภพวินาศมันเป็นภพที่ เป็นภพเบียนแปลว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นภพที่ไม่ดีนั่นแหละนะคะ ก็หมายความว่ารายจ่ายของคุณน่ะนะคะ ก็อาจจะมาจากภพวินาศก็ได้นะแปลว่าเรื่องของประกันนะคะ เรื่องของต่างประเทศเนี่ยเรื่องของความเสียหายบางทีเราเคยจ่ายประกันเท่านี้นะคะแต่ครั้งนี้ทำไมมันแบบเฮ้ยมันแบบไม่รับแล้วมันเพิ่มยอดนะหรือมีการเปลี่ยนไปอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็จะเป็นรายจ่ายได้เหมือนกันนะคะสำหรับภพวินาศ และเนื่องจากดาวศุกร์มาจากภพคู่ครองด้วยนะคะ เท่ากับว่าคุณมีหุ้นส่วนคู่ครองคู่ค้าคนนี้นะคะเขาก็จะมามีอิทธิพล ในเรื่องการได้เงินหรือเสียเงินของคุณนะ เพราะว่าตัวปัตตนิเนี่ยคือคนรักเขาอยู่ในจุดวินาศไง เมื่อเขาพังเมื่อไหร่นะเมื่อเขาต้องไปวินาศด้วยนะเขาพังก่อนนะคะคุณถึงจะได้เงิน คือป่วยอะสมมุติว่าทำประกันแล้วช่วงนี้ไม่สบายใช่ไหมพังละป่วย เคลมมาได้เงินแต่มันผิดปกติ หมายความว่าอาจจะได้ยอดแบบไม่เต็มนะคะหรือมีบางอย่างที่แบบไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวัง หรือถ้าเกิดคุณมี partner ต่างชาติ ปกติโอ้โหรักกันดีเลยนะคะ คิดว่าไม่เคยมีปัญหา เดือนนี้อาจจะมีปัญหาก็ได้ เพราะเขาเข้าสู่จุดวินาศ แปลว่า เอ้ย มันอาจจะมีการแบบยกเลิกเรื่องของการเป็นแบบหุ้นส่วน แบบที่อยู่ดีๆไม่มีทราย สิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น สิ่งที่คาดคิดมักจะไม่เกิดขึ้น นี่คือผลของดาววิปริตนะคะ คนนี้แบบโอ้โหเป็นคู่ค้ากันมานาน อยู่ดีๆมาวันนี้พังละวินาศ เฮ้ยพังได้ยังไง เปลี่ยนไปได้ยังไงอะนะคะ แล้วก็เลยกระทบกับเรื่องของการได้รายได้ของคุณอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นดาวศุกร์นะคะ ค่อนข้างเป็นตัวแปรของคุณนะคะ ในเรื่องของคนรักหุ้นส่วน แล้วก็เรื่องของการเงิน ความคาดการณ์นะ อะไรที่ชัวร์มักไม่ชัวร์ อะไรที่ไม่ชัวร์มักชัวร์นะคะ ในการที่คุณจะได้หรือเสียเงินในเดือนนี้
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายในเดือนนี้แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทักไลน์ ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ